ทุกวันนี้รายได้ของพวกนางเนี่ยหลายแสนบาทด้วยการเปลี่ยนชีวิตมาเป็นนักเต้น pole dance superstar นะฮะของเมืองพัทยาเนี่ย
ดังที่สุดเลยพัทยา
ขอบอก ถูกต้องวันนี้นะฮะคือการเปลี่ยนนี่คือสามารถเปลี่ยนด้วยตัวเองเปลี่ยนด้วยตัวเองจริงๆแล้วก็ขอบอกครับว่าพวกเธอเนี่ยดังในช่วงข้ามคืนครับอะไรที่ทำให้พวกเธอกล้าฉีกอะไรที่พวกเธอกล้าคิดต่างอะไรที่ทำให้เธอกล้าเปลี่ยนขนาดนี้
ครับ ครับ
ขอต้อนรับ Pole Angel
กับโชว์
สู่รายการ
Stronger Angel
Angel ว้าย ก็นี่แหละพวก pole dance เนี่ยแหละ
ผมเห็นคุณโยยศวดีก็เล่นใช่ไหม
โอ้โหพี่เขาแข็งแรงมากอ่ะ
ใครอีกเนาะ แต่นี่คือแบบสุดยอดจริงๆผมว่าเขาเล่นกันทุกคืนรู้ไหม
ครับ
มันเลยมีทัก
เล่นอะไรกันทุกคืน
เล่นโพที่
โอ้โห
อ๋อเล่น
เลยมีทักษะกันมาก
ดูแต่ละคนเนี่ย
โอ้โห
ใครจะไปเชื่อว่าบางคนเนี่ยทำธุรกิจส่วนตัว
ตายตาย ครับ
บางคนค้าขาย บางคนเป็นนักศึกษาบางคนเป็น reception แต่ตอนนี้ไม่ทำแล้วนะฮะ
ไม่ทำแล้ว
มารับอาชีพนี้เป็นแสนคุณผู้ชม
รายได้เดือนละเหรอ
อ่าฮะ
แล้วก็เหมือนกับได้ออกกำลังกายไปในตัวเนาะ
ถูกโอ้โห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  โอ้โห
เมืองนอกเขามีอยู่แล้วใช่ไหมอาชีพนี้
เมืองนอกมีอยู่แล้วเมืองไทยนี่เพิ่งเข้ามาฮิตกันช่วงประมาณ3 ปีที่ผ่านมา แต่นี่ผมเพิ่งเคยเห็นสี่สาวที่ตั้งใจเต้นอย่างจริงจังขนาดนี้มาก่อน
คือช่วงกลางคืนเนี่ยเต้น pole dance
แต่กลางวันนะ
กลางวันเก็บมะพร้าวครับผม
เก็บมาบ้าง
เก็บมะพร้าวได้ด้วย
ตายเลิศจังเลยอ่ะฉันอยากฝึกอย่างนี้มั้งจังเลย
นี่
เดี๋ยวไปลองเล่นสิ
ปวดหลังล่ะ
โอ้โห
นี่
โอ๊ย
เฮ้ย เป็นไงเจ๊เป็นไงเป็นไงเป็นไง
อ๋อ ชอบไหมเซ็กซี่มั้ยมาดาม
เหรอฉันมองชะนีสวยด้วยเหรอ
ทำไมเขาเอาผ้ามาผมอยากจะรู้เขาจะเอาผ้าใช้ทำอะไร
พี่ไม่นะอย่า
ไม่ได้แขวนคอ
อ๋อ
มึงทำเหมือนธัญญานะผูกผ้าผูกเพื่อนเนาะ เหมือนจ่ายศศินีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
จริงๆธัญญาน่าจะอยู่นะวันนี้จะได้ประชันกับเขาซะหน่อย อย่าบอกนะว่าเขาจะโหนอ่ะ
เฮ้ย
อย่าบอกนะ ไหวเหรอโอ้
ว้าย
โอ้โห
ยโอ้โห
เต็มเต็มโอ้โห
โอ้โห แต่ด้านล่างนี่เขาง่ายนะเขาแค่กลิ้งไปกลิ้งมาไม่ต้องทำอะไรมาก
โอ้ยตาย
เฮ้ย
โอ้ย
ตายโอ้ย โอ้ย
นี่ยกแจ็คนี่คงแขนขาดอ่ะ
เป็นโชว์ที่สวยงามมากๆที่ผมเคยเห็นมา คือต้องบอกหาดูยากนะฮะ โอ้โห
สวยจริงๆสวยจริงๆ
คือดูให้เป็นศิลปะนี่คือแบบว่าเขามีความแบบอ่อนช้อยนะฮะ
ดูแจ็คเขาเหยียบบนพุงของคนหนึ่งอ่ะ
อุ้ย
ดูสิ มันต้องแข็งแรงมากเนาะพวกนี้เนาะ
เดี๋ยวต้องถามดีกว่าว่าเคล็ดลับในการออกกำลังกายคืออะไรเพราะผมไม่คิดว่าเขาปีนแล้วเขาก็จะหุ่นดีได้อย่างเดียว
อันนี้เหมือนโยคะไหมฮะไม่เหมือนโยคะใช่ไหมฮะ
ไม่เหมือนคนละแบบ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 
อ๋อ
ขอต้อนรับครับ Pro Angel ครับ
Pole
และแน่นอน
แม
Angels โอ้
่
ขอบคุณ Stronger Angel ด้วยนะฮะวันนี้อุตส่าห์มาโชว์ให้เราดูสวัสดีฮะ
โห สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพี่ครับสวัสดีครับผม
สวัสดี
สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมฮะ
ค่ะค่ะ
แนะนำตัวหน่อยดีกว่าครับผม
เดี๋ยวถามก่อนดีกว่าว่า
อ่า
ใครเคยทำธุรกิจส่วนตัว
ค่ะโยค่ะ
คุณโยนะ
คุณโยทำอะไรมาก่อนฮะ
ทำธุรกิจส่วนตัวมาก่อน
ทำธุรกิจส่วนตัว
ค่ะ
คุณใครค้าขายครับ
ตินาค่ะ
ตีนา
ตอนนั้น
นี่นะ
ตีนาค้าขายใช่ไหมครับตอนนั้นขายอะไรครับโทษทีฮะ
ค่ะ ขายพวกอาหารตามสั่งอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ๋ออาหารตามสั่งน่าจะอ้วน
อืม
ตอนนั้นอ้วนไหมฮะตอนนั้น
นางน่าจะอ้วน
เคยค่ะเคยอ้วน
อ้วนไหม
เพราะนางต้องชิม
เคยอ้วน
เคยอ้วนมาก่อนไหม
เคยค่ะ
เคย
เหรอ
นักศึกษาคุณฟิล
น้องฟิวที่เป็นเรียนจบมาก็เลยมาเริ่มเต้นเลย
ก็ยังเรียนไม่ได้จบนะคะแต่ว่าก็คือ drop ไว้ก่อน
ครับ
ครับผม
แล้วก็น้องปอนี่เป็น reception
รู้สึก
ใช่ค่ะ
ยังเป็นอยู่ไหมครับ
ไม่เป็นแล้วค่ะ
นี่คือความมหัศจรรย์ของ pole dance นะ
คืออยากจะถามคำถามหนึ่ง
คือ
ทำไมอยู่ดีคิดยังไงคิดเปลี่ยนที่จะแบบว่าจากอาชีพที่ตัวเองมีอยู่แล้วอย่างขอโทษนะฮะแม่ค้าขายอาหารตามสั่ง
ค่ะ
reception คิดเปลี่ยนยังไงถึงจะเปลี่ยนมาเต้น pole dance
อืม
จริงๆแล้วเคยเรียนมาแล้วค่ะแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้สนใจก็แล้วก็ไม่ได้เอามาใช้อะค่ะ
อืม
แต่พอดีตอนนี้คือน้องก็เต้นอยู่ก็เลยสนใจอยากมาเรียนต่อ
อ๋
ค่ะ
อ๋อ
อ
คือทีแรกเนี่ยฝึกเต้นเนี่ยต้องถามเลยว่าครั้งแรกเนี่ยท่าอะไร
อืมก็แค่ขึ้นให้ได้ก่อน อันดับแรกเลยค่ะ
ครับ
ยากไหมสอนแจ็คหน่อยสิแจ็ค
ฝึกนานไหมพี่เราลองสักหน่อยได้ไหม
บ้าจะขึ้นยังไง
มันลองสักหน่อยได้ค่ะลองได้
ปีนฉันยังปีนไม่ได้
มันไม่น่า
เฮ้ยได้อะได้อะ
เห็นไหม นี่ไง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 
ได้เหรอ
ไม่ยากไม่ยาก
แจ็คเชิญ
โอ้ไม่น่าได้ครับ
1 2 3
ให้เขาสอนก่อนไหมว่ามันขึ้นยังไงฮะวิธีการขึ้นเนี่ยเชิญครับ
ก็ เริ่มจากใช้ช่วง
เอาคนนู้นได้ไหมครับเอาเลยพี่ต่อ
เอาคนไหน
โอเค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 
อะไรนะ
คนนี้ดีกว่าครับ
ทำไมฮะ
ขากางเกงนะ
เพราะว่า เขาดูมีพลังดีครับ
มีสิทธิ์เลือกด้วย
อย่างนี้ค่ะคือตั้งขาฉากแบบนี้
ยังไงครับผม อ่า
แล้วก็ใช้แรงมือขวาดึง
เออ
มือซ้ายตาม
ดีครับดี
ไอ้แจ็ค
ถ้าเป็นกางเกงจะใช้ไม่ได้อะค่ะเพราะว่ามันจะลื่น
อ้าว
ครับ
อ๋อ
ค่ะมันต้องใช้
อ๋อ
เอาแจ็คเริ่มเอามือเอาขานี่ขึ้น
แบบนี้ ถ้าจำเป็น
ขึ้นเอา
ออกกางเกงมันจะใช้ไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะมันจะลื่น
ลองดูลองดู
โอ้ยไม่ได้อ่ะ มันลื่นครับ
มันเลื่อน
ยากยาก
คือจริง
ต้องพูดถึงความสำเร็จหน่อยดีกว่า เพราะว่า Pole Angels เนี่ยชื่อนี้เนี่ยเราเคยได้ยินมาสักพักหนึ่งว่า โอ้โห ดังมากที่พัทยา
ครับ
คือตอนนี้เนี่ยถือว่าโชว์ทุกคืนใช่ไหมครับ
ค่ะ
โชว์ทุกคืน
ใช่ค่ะทุกคืน
ตอนแรกคิดไหมว่ามันจะประสบความสำเร็จขนาดนี้
ไม่ได้หวังว่าจะขนาดนี้
ครับ
ไม่เคยหวังเลยแต่จากการฝึกฝน
ครับ
นานเข้านานเข้าเราสามารถทำอะไรเพิ่มขึ้นได้หลายอย่างจากการฝึกฝน
อืม
จนมันกลายเป็นการแสดงที่
แข็งแรงขึ้น
มีรูปแบบแปลกๆออกมา
อ๋อ ทั้งสี่คนนี้ปกติออกกำลังกายหนักอยู่แล้ว
น่าสนใจ ไม่ค่ะ
ไม่เคย
เพิ่งมาออกหนักก็ตอนโชว์เนี่ย
ไม่เคย
เอาอย่างนี้ผมถามง่ายๆเลยภาษาบ้านๆเลย มันเกิดอะไรขึ้นถึงมารวมตัว
โอ้
เริ่มต้นจากโยค่ะเริ่มต้นจากโย
ครับ ครับ
โยมีโอกาสได้มาฝึก ได้ฝึกแล้วก็มันได้รับผลต่างๆหลายอย่างที่ดีกับตัวเราเอง
ครับ
เลยหลงเสน่ห์
ครับ
ครับ
แล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่เราทำได้เป็นการต่อยอดขึ้นมาต่างๆนานา
ครับ ครับ
สร้างทีม รับเพื่อนเข้ามาและฝึกให้
อย่าเพิ่งร้องไห้อย่าเพิ่งอ่ะ
เออเขาไม่ใช่เขา
เจ็บคอเจ็บคอ
อ๋อเจ็บคอโทษทีนุ
ติดเกาะ ต้องถามอย่างนี้ต้องถามอย่างนี้ดีกว่าบางคนนะคนจะมองว่าเฮ้ยมันแตกต่างอะไรกับสาวเต้นในบาร์
อืม
อันนี้ขอพูดเลยขอถามตรงๆฮะมันแตกต่างอะไรกับสาวเต้นในบาร์พวกอาโกโก้หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
แตกต่างกันยังไง
คือของพวกหนูในการแสดงคือแสดงอย่างเดียวค่ะคือไม่ได้ มีแบบโป๊หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
คือโชว์เหมือนกายกรรม
ค่ะบางคน ใช่ค่ะออกไปแนวกายกรรมมากกว่า ค่ะ
คือไม่ได้สื่อหรือส่อไปในทางขายบริการทางเพศแหละเอาง่ายๆ
ถามนิดนึงเวลาคนชาวต่างชาติมาดูโชว์ส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติหรือคนไทยฮะ
อ๋อค่ะไม่มีค่ะ
ชาวต่างชาติค่ะส่วนมาก
เวลาเข้ามาเนี่ยเขามีไหมมาถามเรื่องของขายบริการทางเพศเขาถามถามตรงๆ
น้อยค่ะน้อยมากน้อยมาก
แล้วเราตอบเขาว่าไงเราบอกเขาว่า no
นอจ้ะอืม
ส่วนมากไม่ค่อยกล้าถามที่เห็นจากการแสดงเขาค่อนข้างจะเคารพด้วยซ้ำและ
no ครับ
รู้ว่ากว่าจะฝึกมาได้ขนาดนี้
ว่า
อืม
จริง
มัน
ครับ
ไม่ได้ง่าย
this is a show
ใช่ค่ะ
นี่คือโชว์
ใช่
ให้เกียรติมาก
เขาจ่ายตังค์เข้ามาประมาณกี่บาทครับประมาณ
ใช่ ก็ ไม่สามารถ บอกได้ในแต่ละ
แต่ละวัน
รอบแต่ละวันไม่เหมือนกัน
คือเอาง่ายๆคือ ต่างประเทศเนี่ยเขามีกันอยู่แล้วสำหรับ
อ่า
ค่ะ
พวกโชว์ pole dance หรือโชว์กายกรรมหรือ
ครับผม
ครับ
อะไรการปีนผ้าเนี่ยคือ
ครับ
ต่างประเทศนี่ก็ถือว่าเป็นศิลปะอย่างหนึ่งอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นเขาจะเข้าใจงั้นแล้วถามจริงรายได้ต่อเดือนเนี่ยได้เป็นแสนๆจริงไหม
จริงค่ะ
จริง
โอ้โห
จากเมื่อก่อนรายได้ประมาณเท่าไหร่
ก็เป็น
ไม่เหมือนกันแต่ละคน
บางคนไม่ถึงหมื่น
อ่ะต่ำสุดเลยกี่บาทต่ำสุด
ไม่ถึงหมื่น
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 6,000ค่ะ
6,000 บาท
ตอนนี้แม่บ้านผมคุณภัยนี่กำลังอยากจะไปเต้น
คือเงินเดือนหก
pole dance นะ
ก็ใช่ไงเต้น pole dance แล้วผัวจะรักมากขึ้นด้วยเพราะมันจะไม่เพ
จริงเหรอ
จริงหรือเปล่าจริงไหมว่าถ้าเกิดเต้น
อ้าวจริง
pole dance แฟนจะรักมากขึ้นอันนี้จริงไหม
อืม
ผัวก็ต้องรักนะหุ่นเป๊ะๆเนาะ
จริงไหม
เออ
จริงไหม
เอาแต่เกรงใจมากกว่าไหมคะเพราะแข็งแรงกว่าไปใช่
<laughs> คุณผู้ชมสามารถไปดูนะครับ Pole Angels ได้นะครับที่ไหนครับที่
ครับ
What's up ค่ะ What's up
What's up อยู่พัทยาเส้นไหนครับ
พัทยา Walking Street ค่ะ
อยู่ตรง Walking Street
ว่าก็สวย
What's up
เลย
ครับ
Imagine
What's up Imagine นะครับ นี่คือโชว์
ค่ะ
Pole Dance ที่แบบสมบูรณ์แบบจริง ๆโชว์นี่นานไหมครับ
ครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ไหม
จะมีประมาณ 3 รอบต่อวันนะคะ
ครับ
อ๋อวันหนึ่งรับเรื่อง
แล้วก็จะเป็นการแสดงหลายอย่าง duo pole
ฮะ
เดี่ยว pole แล้วก็เป็นคู่ผ้าคู่
ครับ
ก็ aerial hoop ทุกอย่างที่เกี่ยวกับ aerial
ครับ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ครั้งต่อ
ผ้าด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะค่ะ
ไปที่แวะไปที่พัทยาก็แวะไปดูสาวๆหน่อยละกันนะครับคุณผู้ชม Pole Angels ขอบคุณที่ตื่น
ดีกว่าครับ
ขอบคุณครับ
มาคุยกับเราในเช้านี้
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
มันมีอยู่งานหนึ่งคุณผู้ชมที่ค่อนข้างจะ เรียกได้ว่าคนให้ความสนใจอย่างมากมดดำเองก็ยังทราบเกี่ยวกับงานสถาปนิก
รู้ฮะชอบไปดูทุกปี
เล่าให้ฟังหน่อยดีกว่าว่ามันคือยังไงเอ่ย
คืองานสถาปนิกนี่คือแบบว่าเป็นการรวบรวมครับนวัตกรรมนะฮะเทคโนโลยีการก่อสร้างที่ขอบอกระดับอาเซียนเนี่ยขอบอกเลยฮะว่าจัดโดยสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์
ฮะ ครับ
ร่วมกับบริษัท TTF International จำกัดนะฮะจับมือผู้แสดงสินค้าชั้นนำเปิดนวัตกรรมผลิตภัณฑ์และสินค้าวัสดุก่อสร้างคือคุณวู้ดดี้กำลังทำบ้านอยู่เนี่ยขอให้ไปดูก่อนที่คุณจะตัดสินใจซื้ออะไรก็แล้วแต่
อ่า
ครับ
ขอให้คุณไปดูจริงๆครับเพราะว่าจริงๆแล้วในส่วนของสมาคมสถาปนิกเนี่ยได้จัดนิทรรศการผลงานทางวิชาชีพต่างๆกิจกรรมเวิร์กช็อปที่เน้นคุณค่าทางวิชาชีพสถาปัตย์นะครับความผูกพันความใกล้ชิดปีนี้ได้รับเกียรติจาก6สถาปนิกชื่อดังของโลกนะฮะ
ครับ
มาแบ่งปันประสบการณ์ในการสัมมนาวิชาการนะฮะอาสาฟอรัมกิจกรรมเป็นไฮไลท์ของงานนี้ครับในส่วนของแสดงสินค้า
คืออย่างนี้ในส่วนแสดงสินค้าเนี่ยปีนี้มีผู้แสดงสินค้ากว่า700ราย
เดี๋ยวฉันจะไป
ครับพอด
ทั้งจากในประเทศและต่างประเทศเน้นการนำเสนอนวัตกรรมผลิตภัณฑ์และสินค้าวัสดุก่อสร้างงานตกแต่งอุปกรณ์และก็เทคโนโลยีที่ ช่วยแก้ไขและก็ลดปัญหาการบริหารต้นทุนการก่อสร้าง
อืม
ครับ
ไปจนถึงนวัตกรรมสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับหรือว่า eco friendly product นั่นเองนะครับต้องบอกว่าภายในงานเนี่ยนะยังจัดให้มี
อืม
green zone หรือ
ฮะ
ฮะ
โซนสีเขียวเนี่ย
อันนี้เลิศมาก
มันดีมากเพราะอะไร
Green Zone เนี่ยมันเป็นลานนวัตกรรมประหยัดพลังงาน
อ่า
ตอนนี้ทุกคนจะต้องมาร่วมประหยัดพลังงานกันแล้วล่ะ
ครับ
โดยจะมีโชว์ผลงานการสร้างสรรค์นวัตกรรมประหยัดพลังงานเพื่อการก่อสร้างนะฮะ
ครับ
แล้วก็เพื่อการอยู่อาศัยอย่างวันนี้คุณสร้างบ้านยังไงที่จะไม่ให้ร้อน
ถูก
เราต้องยอมรับอากาศมันร้อนขึ้นร้อนคุณจะต้องทำยังไงไม่ให้ร้อนหรือการทำยังไงต้องประหยัดแอร์ที่สุด
ครับ
ถูก
แน่นอนครับในงานนี้นะฮะคุณจะได้เห็นการก่อสร้างแล้วก็ที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะและมีบริการให้คำปรึกษาด้านการประหยัดพลังงานแก่ท่านผู้ชมอีกด้วยนะครับ
ครับ
สำหรับผู้ที่สนใจนะครับสามารถไปร่วมงานสถาปนิก57ได้ที่ Challenger Hall 1 ถึง 3 งานใหญ่จริงๆ1 ถึง 3 Impact Arena เมืองทองธานีเนี่ยนะฮะในวันนี้จนถึง4พฤษภาคมนี้เท่านั้นนะฮะ
อ๋อ ครับผม
ถ้าคุณผู้ชมเพิ่งเปิดมาดูตอนนี้ตื่นมาคุยเวลาในขณะนี้ 8:30 นแล้วครับต้องขอบอกเลยนะว่าช่วงหน้าเนี่ยแหมเรารอกันมาหลายอาทิตย์ในที่สุดผู้เข้ารอบ
ครับ
New You นะสาวๆทั้งหลายที่จะลดหุ่นกับเราเนี่ยเราจะได้เห็นในช่วงหน้าพร้อมกับเทรนเนอร์แต่ก่อนที่จะไปดูพวกเขานะช่วงนี้เราปิดท้ายด้วยนี่ดีกว่าหลายคนอยากจะเห็นอีก
ครับ ถูกต้อง
อ่ะใหญ่
เพราะบอกว่าเพิ่งเปิดมาดูเมื่อกี้ยังไม่เห็นเลยว่าเต้นยังไงพิเศษยังไง
ใช่ความว้าวยังไม่หมดครับผม
อีกสักนิดหนึ่งกับ Pole Angel ก่อนเข้าโฆษณาครับ
ฮะ
Night is so deep, moon is so close to us. I'm on your knees, yeah, making the real love. Imagine the sea.
ตื่นมาคุย